ดาดาดาเจเจเจดาดาฮูสวัสดีผมมาจากแฮกเกอร์จากอเมริกากำลังจะส่งข้าวผัดโอเลี้ยงไปให้กับคุณที่หน้าคอม
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
ผมคือตัวแทนจากดวงจันทร์จะลงทัณฑ์คุณเองนะคุณเจตี้ถ้าคุณยังไม่หยุดด่าผมเดี๋ยวผมจะส่งน้องโปโลไปตบคุณถึงที่นะครับนะครับดาดาดาเจเจเจดา
อะไรเนี่ย
ยาวหนีเหี้ย
กรุณาส่งบัตรทูให้ผมจำนวนห้าสิบบาทหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวผมจะส่งกาชาให้คุณพรุ่งนี้ตอนเที่ยงโอเคไหมคุณเจตี้
โอเคไหม
กูเหี้ยไหมหรอเฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยมึงส่งอะไรมาข้างหน้าเนี่ย
ปฏิกตือปฏิกตือกตือกตือ
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยกูเห็นแพร่มอยู่นั่นน่ะ
ปฏิกาตูปฏิ
คุณด่าผมใช่ไหมคุณด่าผมเหรอ
เดี๋ยวยาวอ่อนนี่นะเดี๋ยวยาวอ่อนไอ้เหี้ย
ผมซื้อกล่องตีวุ้หน่อยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับพี่ พี่ครับ
อะไรนะคะ
ขายไหมครับ
ได้ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ซื้อกล่องตีสองร้อยกล่องครับไม่เป็นไร
พี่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 คะพี่
ผมไม่มีน้องครับเรียกผมพี่ทำไม
ไม่ให้เรียกพี่แล้วให้เรียกอะไรอะคะ
เรียกที่รักมันจ้าคนสวยเรียกพี่ที่รักสิจ้าเรียกพี่ที่รักสิจ้าคนสวยจะไปนอนเลยเหรอจ้า
อยู่ตรงนั้นไม่ได้ยินนะอันนี้ <laughs> แคร์รู้หยินไม่รู้ไงอันนี้แคร์เอง
ขายไหมครับ
พี่ครับ
กล่องตีวุ้ขายไหมครับ
ได้ไหมครับ
ลองซื้อกล่องตีสองร้อยกล่องครับโอเคไม่เป็นไรครับ
พี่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 คะพี่
ผมไม่มีน้อง
มันหลายคลิปจังอะไม่ให้เรียกพี่แล้วให้เรียกอะไรอะคะ
เรียกที่รักมันจ้าคนสวยเรียกพี่ที่รักสิเดี๋ยวพี่หันไปตอบเลยจ้าเรียกพี่ที่รักสิจ้าคนสวย
ครับ
พี่เปิดเพลงอะไรดีอะ
เฮ้ยแล้วพี่คะพี่
เหมือนใน
นี่เลยเดจาวูอะ
ไม่ให้เรียกพี่แล้วให้เรียกอะไรอะคะเรียกที่รักมันจ้าคนสวยเรียกพี่ที่รักสิเดี๋ยวพี่หันไปตอบเลยจ้าเรียกพี่ที่รักสิจ้าคนสวย
เอาขาว
เพลงได้
หน้าที่มึงเขาให้มาอุ้มกูไม่ใช่หรอแล้วมึงโพสต์ทวิตด่ากูทำไมวะ ไอ้เฉยตัวกูมันลอยมึงจะยิงได้ไง
เข้าที เอส Over Ready ไว้รอก่อน
โอ้ยมันคิดยังไงว่ามันเข้าอยู่ในเต็นท์หลังนี้
ชอบจริงๆเหรอ
ยังไม่เคยซ้อมกับแก๊งสาวๆเลยเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่
ไอ้เหี้ย ไม่พยายามเลย
ซ้อมกับสาวๆ แต่ Over Ready เขาน่าจะตึงกันแบบตึงมากๆอยู่แล้ว
โอ้ยโดนลวกเจ็บจังเลยครับช่วยด้วยโอ้ยเอาดับเพลิงมาทีครับ โอ้ไม่สัตว์กูอะเต็นอมตะไอ้สัตว์ นี่เหรอคนที่ฉลาดที่สุดในทีซีอ่ะ
ไม่น่าได้ แล้วเองกระโดดลงให้ทันอ่ะอะไรอ่ะแล้วฮอมันบินไปไหนนั่นอ่ะ
ในเมืองไม่น่ามีอะไรแล้ววันนี้ไปซ้อมได้ จริงๆเขาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าหยินไอ้นี่ เมื่อวานมีดราม่าหนักไงดราม่าแก๊งหนัก
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ครับพี่
โอ้โหมึงขนาดนี้
ผมว่าแรมซี่
ไม่ได้หรอกมั้งเนี่ยไอ้สัตว์
เขามีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่ดูดีกว่า
สวัสดีครับใครเนี่ยไอ้สัตว์
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ฮะ
สวัสดีครับ
ตินไงพี่มาตินครับ
คือถ้ามึงเจอกูที่ meeting เนี่ยมึงไม่ต้องห่วงตัวนะ
ไม่ได้ stream กันเลยเหรอ
เอออย่า
ไม่มีใครมีหมึกเนี่ยมีหมึก stream
เป็นกันอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะ เจ เค อ่ะโดยเฉพาะมึงไงแม็ก แค่นั้นแหละแล้วมึงอย่ามาขอกูจบทีหลังแล้วอย่าถอดสูตรนะไอ้สัส แหม เจ เค คนไหนช่วยมึงอีกยอมแม่งให้หมดเลย แค่นั้นแหละ
เจดาดาเจเจเจดาดา ดี
อืม ข้อความบ่อยๆนะ
สวยจัง
โอเคไปแล้วเอารถไปนะ
อยู่แล้วครับคนคนเรามีสิทธิ์เลือกครับเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้วคนเรา
สวัสดีครับ อันนี้พูดถึงใครเหรอคะ เชียร์ละไอ้เหี้ยเลย
พูดถึงคนชื่อแคร์ครับพอดี เพื่อนผมเขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากรู้จักคนชื่อแคร์ไม่อยากไม่ได้อยากรู้จักคนชื่อหยินนะครับ
ขอซื้อข้าวหน่อยได้ไหมครับ
เพื่อนหยินโจอ่ะโจนาธาน
อ่ะ
เพื่อนตั้งนานแล้วนะคะเอาไว้ เชื่อเลย
ก็ได้ครับถ้าคิดว่าขายแล้วรู้สึกดีก็ขายมาก็ได้ผมซื้อก็ได้
ถ้ารู้สึกดีก็ต้องให้ฟรีอะค่ะแม่ขายอยู่แล้ว
ครับ งั้น น่าจะไม่รู้สึกดีเพราะเขาไปแคร์คนอื่นแล้วไปเถอะดีกว่า
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งขับรถหนีไปนะคะคุณกระเป๋าอะไรคะ ไม่แคร์คนอื่นคืออะไรแคร์คนอื่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้พูดถึงอะไรคุณจะร้อนตัวทำไมล่ะคุณถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจะร้อนตัวทำไม
ไม่ได้ร้อนตัวครับหนึ่งศูนย์สี่หาไม่เจอ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ไม่เจอตั้งหลายวัน
ฮัลโหลเอ้ย แจ็คไม่มีอะไรให้แค่เอ้ยให้ไม่มี
ไม่เจอตั้งหลายวันแปลว่า
มีอะไรให้คืนไหมอ่ะ
สิ่งที่เคยมีก็คืนมาหมดแล้วครับ
ไม่นะ
ความรู้สึกก็เช่นกัน
ไม่ไม่ได้คุณถามคุณถามเหตุผลหรือยังอะไรกับความรักวัยรุ่น ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนี่
เอางี้เอางี้แจ็คไม่ต้องให้หยินหรอกเดี๋ยวต๊อปให้แคร์เอง
ฮะ อ๋อคนดูคิดถึงหยินใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะขอบคุณครับ ฮะ อะไรนะ ตันเลยตันเลย เรื่องแกงก็เดี๋ยวรอคุยครับรอคุยใน ที เอส กับเด็กๆรอหลังลงโกอ่ะน่าจะเปิดใจคุยกันกับคนที่เหลือ
เออรถไปไหนเนาะ
อ๋อแล้วไม่ใช่รถพี่หรอที่อยู่สวนสนุกอ่ะ
ดูตั้งแต่กากินังเจน เอส เอ็ม ดี แล้วออกมาทำเริ่มใหม่แรกๆคิดถึงเสียงหัวเราะความแปลกที่กากินังมีใช่กากินังแบบ เข้าแก๊งมาแล้วจะมี skill การความแปลกเพิ่มขึ้น
นี่ไง
เฮ้ย นี่แหละการเวลาเปลี่ยนไปใจคนเราก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหม เดี๋ยวแคร์ตอบข้อความบ่อยๆนะ
สวยจัง
เพื่อนหยิน
อยู่แล้วครับคนคนเรามีสิทธิ์เลือกครับ
เป็นเพื่อนกันข้างนอกด้วยไงโจอ่ะสวัสดีครับ อันนี้พูดถึงใครเหรอคะ
เอาพูดถึงคนชื่อแคร์ครับพอดี เพื่อนผมก็บอกว่าเขาอยากเขาอยากรู้จักคนชื่อแคร์ไม่อยากไม่ได้อยากรู้จักคนชื่อหยินนะครับ
มันแซวก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มันแซวว่าแบบเดี๋ยวแคร์เราด้วยนะ
มีข้าว
แคร์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแคร์ตอบนะจานละห้าพันนะคะเอาไว้
ก็ได้ครับถ้าคิดว่าขายแล้วรู้สึกดีก็ขายมาก็ได้ผมซื้อก็ได้
ถ้ารู้สึกดีก็ต้องให้ฟรีอะครับแม่ขายอยู่แล้ว
อ้าว
เชด
น่าจะไม่รู้สึกดีเพราะเขาไม่แคร์คนอื่น
ให้ฟรีไหม
เรา
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งขับ คุณกระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
คืออะไรแคร์คนอื่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้พูดถึงอะไรคุณจะร้อนตัวทำไมล่ะคุณถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจะร้อนตัวทำไมล่ะ
ไม่ได้ร้อนตัวครับหนึ่งศูนย์สี่หาไม่เจอ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ไม่เจอตั้งหลายวัน
ฮัลโหลเอ้ย
ถ้าให้ฟรีก็แปลว่า
แจ็คไม่มีอะไรให้แค่เอ้ยให้ไม่มีอะไรให้หยินอีกเหรอ มีอะไรให้คืนไหมอ่ะ
สิ่งที่เคยมีเขาคืนมาหมดแล้วครับ ความรู้สึกก็เช่นกัน
ไม่ไม่ได้คุณถามคุณถามเหตุผลหรือยังห้าทุ่มแล้วยังไม่ซ้อมอีกเหรอ ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนี่
คนเรา
เอางี้เอางี้แจ็คไม่ต้องให้หยินหรอกเดี๋ยวต๊อปให้แคร์เอง
แล้วเฮียแบบ
อะไรอีกโอ้
เฮียวางงานจัดอ่ะ อย่างปั่นอ่ะเฮียมันอ่ะ
เอ อไม่ต้องแจ็คให้หยินเลยเดี๋ยวให้ตอมให้แคร์ดีกว่าเนาะ
ไอ้เหี้ยตัวปั่นเลยเหี้ยปวดหัว
แต่ถ้าตอมให้แคร์โดนหมัดตอนนะ
เหี้ยปั่นหัวเสียเลยอ่ะ อะไรคือพี่ซ้อม พับจี เหรอวะไหนวะไหนเดี๋ยวดิ กูไม่ได้ซ้อม พับจี กูเล่นเปิดเดสก์ท็อปอยู่เนี่ย
ไหนว่าห้าทุ่ม
เอาแล้วทางของเจกี้ครับมาโดนน้ำเสียไปครับ
เฮ้ยแล้วกูมาอยู่ในมันในเอ็ม ไอ ที เอช ได้ไงอ่ะ
เราจะเสียหรือเปล่าสำหรับมิดมาดูช้าจังหวะนี้ น้ำเสียว
พี่แจ๊คผมเห็นพี่ไปแข่ง
น้ำเสียวของ เอ็น อาร์ เอส แล้วลูดธนวัฒน์เข้าไป แล้วตรงนี้ครับส่วนเดินทางของลาเต้ครับ L ครับผมเก็บน้ำเสียวไปได้ เอ็ม ไอ ที เอช ยังคงอยู่ครับผมนะฮะเอาและมีการยิงมาจากคาเนสครับรู้ว่าบ้านหลังนั้นมีครับผมนะฮะปังปัง
ดูไม่เป็นเหรอ พับจี ดูไม่เป็นเหรอ
สปอร์ตกัน เอ็ม ไอ ที เอช ครับบ้านหลังนี้สำคัญครับผมมาดูครับว่าใครจะทีมก่อนกันครับ เอ็ม ไอ ที เอช มาแล้วธนวัฒน์มาแล้วชาร์เปอร์จะเอาบ้านหลังนี้หรือเปล่าแต่คาเนสเขาไม่เอา และ
แปลกๆอ่ะพี่ไม่เคยจะเลี้ยงอะไรผมเลยพี่เอาไปเอาไปแกล้งผมเนี่ย
ครับแล้ว
ดูไม่เป็นว่ะ
โอ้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 แล้วรู้แฮมแฮมซี่ รู้ว่าขอบวงมีครับทูเครซี่ก็มาครับผมนะฮะโยชิมินบุรี
มันเหมือนกูจังวะ
แล้วเอาทะลุวง
เห็นไม่รู้อ่ะ โอ้โห เหมือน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  ไม่ได้เป็นแล้วไม่ได้เป็นพี่น้องกันครับผมก็เพิ่งรู้จักนี่แหละแต่ไม่เคยคุยนะ ปื้มก็ น้องปื้มก็ไปรับไปไปรับพวกแบบ
ปื้มจา ขอบปะนะ
อีเวนต์แทนพี่ได้
เห็นเห็นคนดูเคยแท็กมาให้ดูอยู่
เองก็ไปรับแทนพี่ได้นะเอาจริงอะไปรับเลยบอกว่าผมเอาแจกเอง บอกเขาเงี้ย ไปรับอีเวนต์ซะไป หล่อกว่าด้วย ดังโด่ง ผิวขาวทูบ็อก ใส่แมสนิดนึงเนี่ยเข้าแก๊ปพอดีเป๊ะ คือจริงๆแล้วผมก๊อปน้องครับเอาจริงอะ ผมก๊อปปื้มครับ ปื้มไม่ได้ก๊อปผมผมก๊อปปื้มผมเห็นรอดีอะ
พี่หมึกพี่หมึกเหรอพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับนี่เราอยู่กับรายการหวานเจี๊ยบโมเดลอันนี้แจ็คกี้พร้อมเปลี่ยนเป็นแจ็คกี้แน่หรือยังครับ เขาถามว่านามสกุลของแจ็คกี้มีความหมายอะไรกับแจ็คกี้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีก็ไปใช้แน่ดีกว่าครับ
เขาได้คนดัง
เพราะว่าวีรกรรมที่ที่แจ็คทำมันก็
ไม่มี
พอสมควร
ไม่มีนะ
แต่ว่าเจ้าของตระกูลอาจจะต้องเปลี่ยนจากผมไปเป็นพี่ตอติเพราะว่าพี่หมัดอวยยศให้ไปแล้วว่า ว่าสุดๆไอ้เหี้ยนี่คือกูอยู่แบบอยู่ใกล้กับไอดอลกูที่สุดอะเมื่อกี้เอาปกติกูดูผ่าน
พี่แจ็คใจเย็นพี่
YouTube ดูผ่านโก อันนี้อุ้ยเหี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 ้ย อันนี้
ถ้าผมมาเล่าทุกวันก็ไม่ใช่เรื่อง
กูอยู่ถึงที่ไอ้เหี้ยตัวละครหมึกอะอยู่ถึงที่มึงดู เหี้ย มึงว่ามันสดแค่ไหนอะ ส่วนกูกูต้องเข้าไอดี stream แจ็คกี้ไปเพื่อที่จะแบบ
ถ้า
พูดเองอะ
ถ้าต้องก็เธอถ้า
ไม่ดูดิ
ขออาทิตย์หนึ่งครับ เดี๋ยวเล่นให้เลย
อุ้ย
ไม่รอครับผมทำไมต้องรอด้วยอ่ะไม่ต้องมาคำพูดเยอะครับผมไม่ชอบคนคำพูดเยอะด้วย
กูอยู่โคตรใกล้แจ็คกี้อะตอนเนี้ย
ตัวน้อยจัด
ไอ้ผมต้องเรียกพี่ว่าไงครับพี่
ให้ผมว่าแบงค์บุญห่อ
ผมเรียกว่ามันไม่ถนัดแต่ผมเรียกอย่างอื่นได้ไหม
ทำไมมึงจะเรียกอย่างอื่นมึงจะเรียกเขาเป็นน้องชายเหรอ
มันไล่ของสาวบางโพครับ
นี่คุณตีผมป่ะครับนี่หรือว่าไง
ผมไม่ได้กวนตีนครับพี่ ผมก็กลัวรุ่นใหญ่รุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่แก๊งผมเขาน่าจะไม่ไม่ไม่ขับรถกันนะเขาขับเรือกัน
คืออะไรครับ
คือมึงจะบอกว่าแก๊งมึงไม่ขับรถเลย อยู่เป็นชาวประมง
ใช่ครับพี่
แล้วถ้าเกิดกูเห็นแก๊งมึงขับรถมึงว่าไง
ไม่ครับมันไม่มีใครขับเทสลาไงพี่
จะหาไล่ปล้นสาวโพแม่งหรอก
จะไปปล้นน้องมันทำไมมันอยู่เรือมันจะไปปล้นมันได้เหรอ
เรือนี่คืออะไรไปหาปลาหาปูอะ
รออะไรพี่
ตกได้มาเท่าไหร่วะ
รอบละรอบละสี่ห้าชั่วโมงรอบประมาณแสนห้า
ปืนว่าไม้มือมันกลิ่นมันออกไหม
ใช่ไหมว่างั้นนะ
เน็กอยู่แก๊งเดิมเพจป่ะหรอ